สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะ พิกัดหมู่ สิบเอ็ด ซอยรางสังกะสี สิบเอ็ด ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นสวนปลูกต้นไม้ป่ามะริดพันธุ์ไทยนะคะ ด้านหน้านี้นะคะที่ทุกท่านเห็นนะคะ จะเป็นแปลงเพาะต้นกล้ามะริดพันธุ์ไทยนะคะ ซึ่งเราจะมีสแลนคลุมให้แดดรำไรนะคะ ซึ่งต้นกล้าชุดไซส์นี้นะคะ จะเป็นต้นกล้าที่สูงนะคะ ประมาณ หกสิบ เซนนะคะ ถึงเมตรกว่านะคะ จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดงมะลิเลยนะคะ เขียวขจีใบใหญ่หนาสวยมากๆเลยค่ะ ทางสวนจะตั้งเป็นระบบสปริงเกอร์ให้น้ำชื้นสม่ำเสมอนะคะ เนื่องจากว่ามะลิเนี่ยจะมีรากแก้วที่ลึกนะคะ จะกินน้ำเยอะหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่แทบจะไม่ทิ้งใบด้วยค่ะ ใบจะใหญ่หนาผลัดใบน้อยมากๆ ปลูกแล้วร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มะลิพันธุ์ไทยนะคะ ปลูกประมาณ ห้า ปีนะคะ ยังมีผลทานได้ด้วยค่ะ รสชาติหวานมันอร่อยมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าดูแลดีประมาณ สาม ปีกว่าถึง สี่ ปีก็เริ่มออกผลแล้วนะคะ มะลิพันธุ์ไทยนะคะ เป็นไม้ป่าที่มีเนื้อไม้สวยมากๆค่ะ ไปทางก็ให้ประโยชน์นะคะ กลางทางก็มีผลกินได้ ต้นทางตลอดจนชั่วอายุเนี่ยจะได้ความร่มรื่นตลอดเลยค่ะ ปลูกแล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะ ใบสวยฟอร์มต้นตรง ทนลมพายุได้ดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขนต้นมะลิพันธุ์ไทยนะคะ ไซส์ไม่เกินเมตรยี่สิบนะคะ ต้นละหกร้อยบาทนะคะ อายุอยู่ที่ปีหน่อยๆนะคะจำนวน สิบสอง ต้นนะคะ ให้คุณลูกค้าค่ะ ต้นไทรนี้สามารถลงดินปลูกได้เลยค่ะ ฟอร์มต้นตรงสวยแข็งแรงทนลมพายุนะคะ ที่สำคัญทางสวนใช้ถุงยาว เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ กว้างประมาณ สามสิบ เซนค่ะ เผื่อรากได้ถึง สอง ปี สอง ปีกว่าเลยค่ะ หมดปัญหารากขดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แวะมาชมที่สวนได้ค่ะ เราเปิดสวนให้ชมฟรีทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ จะมีเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า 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 หนึ่ง หก ห้า หก ค่ะ ทางสวนนะคะ มีผลมะลิสุกให้ชิมฟรีทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินขอตัวขนต้นกล้าก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ